ถามกันมาเยอะมากค่ะ วันนี้เข้าแล้วนะคะ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว Blue Power ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ Ddi Z Ddi ค่ะ นี่ปี หกสิบ นะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ สวยมาก คันนี้เป็นสีขาวมุก สียอดนิยมเลยค่ะ คันนี้ก็จะได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ นี่ ยางยังดีค่ะ ดอกยังดีใช้ได้อีกยาวๆเลย นี่ค่ะ เป็นตัว Hi-Lander นะคะ สี่ ประตูค่ะ คันนี้ก็จะแต่งบันไดมาครบเลยค่ะ มีเนี่ยกันศาสตร์แม็ก liner ไม่เคยใช้งานเลยนะคะ
แม็กไรเดอร์
นี่ไม่เคยบรรทุกเลยลอนสวยมาก ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มีกล้องมองหลังนะคะ นี่ Z Ddi ค่ะ บันดงบันไดโนเอกันชนหลังครบพร้อมเลยค่ะ สวยมากคันนี้ ใครหาอยู่รีบเลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ มีเพื่อนมีญาติพี่น้องบอกต่อได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อได้เลย อ่า มาดูข้างในกันค่ะ นี่นะ คันนี้เนี่ย คันนี้จะมีจอนี่ค่ะ จอ ดี วี ดี ด้วยนะ นี่มีจอ ดี วี ดี แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีจอแล้วก็มีฟังก์ชันพวงมาลัยค่ะ Airbag เอ บี เอส ครบเลย มีกล้องบันทึกหน้า แล้วก็ที่สำคัญ คันนี้ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเองนะคะ หายากมากเลย แล้วนี่ดูเบาะ คันนี้เจ้าของเขาเย็บมานะคะ เจ้าของเขาไปใส่มาเป็นเบาะสีแดง สวยมากเลยค่ะ ตัดดำ สวยจริงๆค่ะ นี่ กระจกไฟฟ้า ครบพร้อมเลยแหละคันนี้ กิฟจริงๆ มามาดูข้างหลังกันดีกว่านี่ เบาะหลังก็เนียนกิ๊บเลยค่ะ แทบไม่มีคนนั่งเลยแหละ นี่สวยจริงๆคันนี้ ใครหาอยู่รีบเลยนะ บอกต่อญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายที่อยากได้บอกได้เลย เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันค่ะ ภายในห้องเครื่องสะอาดมากเลยนะคะ นี่แห้งกิ๊บเลย ไม่มีคราบน้ำมงน้ำมัน หัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ นี่เส้นตะเข็บเดิม นี่สติกเกอร์จากโรงงานไม่เคยแกะนะ นี่แล้วดูเนี่ยค่ะแผ่นเพจไม่เคยแกะเลยนะนี่ ห้องเครื่องก็ใส่กิ๊บดำสนิทแห้งไม่มีคราบน้ำมันเลย เชียร์เลยค่ะคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะ รีบเลยค่ะ ก็คันนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ลูกค้ามีเครดิตดีส่งแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัย แล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายทุกคันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามอูได้เลยนะคะ หรือทักสอบถามที่เพจรถมือสองอุตรดิตถ์ธวัชชัยยนตการค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะคะธวัชชัยยนตการค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย